รู้ไหมแพนเซอร์อะไรรักเจ้าหญิงฟิโอนา แพนเซอร์อะไรหรอ แพนเซอร์เชลกไง <laughs> สวัสดีครับ brother วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง iceza ยี่สิบ น้ำแข็งโซดานะครับ เราก็จะมาเล่น เอ่อ Multicrew Tank กันต่อ วันนี้ผมจะมาบรรยากาศแปลกหน่อยก็คือ ผมจะมาเป็นทหารราบแล้วก็ไล่ยิงชาวบ้านที่อยู่บนพื้นกัน อืม ไอ้นี่โอเคไหมโอเค ผมจะเอาไดนาไมต์ไปแล้วกัน จะไปชาร์จตูดรถถังชาวบ้านแล้วก็ระเบิดให้แตก อุ้ย โอเค ผมว่า ไอ้นี่ work สุด อย่างที่เห็นแหละนะ map ที่มันกว้างขึ้นแล้วก็เราอยู่ในยุคโบราณ map ก็ยังไม่โหลด ใช่โบราณที่ว่านี้ก็คือสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละ เวนเวนเวน ตอนนี้ก็คือฝั่งเราก็มีความได้เปรียบในการบวกกับฝั่งตรงข้ามอยู่อย่างยิ่งเลย ผมจะพยายามเข้าด้านหลังเขาเพื่อทำให้ทีมมีแต้มต่อในการต่อสู้ เอาจริงๆนะ ถึงจะเล่นเกมนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นทหารราบเลย ประสบการณ์ทหารราบผมนี่แบบมีน้อยมาก แล้วก็ skill การยิงปืนของผมมันก็โคตรจะกาก จะว่าไปหัวกูแดงอย่างนี้เนี่ยมันจะมีใครแบบ ไม่เห็นไหมผมว่ามันน่าจะมีคนเล็งผมแล้วแน่เลยแม่งโผล่มาตรงๆแบบนี้เนี่ย ดูดิไม่แตกกันแล้ว ผมต้องหาบ้านอยู่ หลังนี้น่าจะโอเค มีไดนาไมต์มี เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็มีปืนเอ่อ ปืนอะไร ปืนต่อต้านรถถังแล้วกันโอเคมันคือปืนต่อต้านรถถังสักรุ่น อืม Invisible Eat โอ้ ได้เฉย โอเคพี่ชายคนนี้เขาเสร็จผมแล้วอืม เขาไม่ได้วางอะไรไว้ด้วยสิ ผมว่าผมควรวิ่งตัดแคปนะ แล้วก็ไป เฮ้ย ฝั่งนู้นเพียบเลยอะ จะเห็นเราไหมเนี่ย ข้างล่างดีกว่า เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เพื่อนปะ โอเค เพื่อน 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮีย แตก อืม เฮ้ย ปิดขาพี่ก็เล็กเกิน โอเค แมปนี้ดูเหมือนจะ เราน่าจะชนะใสๆนะ ถ้ามันไม่ติดว่ามี ไอ เอส หก เข้ามาในเกม ตอนนี้เราน่าจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ปรึ๊ม ปรึ๊ม ปรื้น ปรื้น ผมว่าไปหาซุ่มในป่าดีกว่า ฝั่งนู้นเขาน่าจะพยายามดันเข้ามาเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็ เนี่ยเขาเพิ่งเริ่มจัดการไปเอง ส่วนรถนี่ ไม่อุบาทชิบหายเลย ไปขับยาก ไปขับเร็วๆแล้วแบบแม่งรถคว่ำตลอด เมื่อกี้เสียงแสงจากปืน เอ็ม จี ฝั่งเรานะ สังเกตว่าฝั่งสีเหลืองเนี่ย ปืนมันจะเป็นสีเขียว ส่วนฝั่งตรงข้ามอ่ะ ปืนมันจะเป็นสีอื่นเว้ย มันจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากแต่ละประเทศเขาใช้สีของลำแสงกระสุนไม่เหมือนกัน เราก็เลยเห็นฝั่งสีเหลืองเป็นสีเขียว ส่วนฝั่งสีแดงเป็นสีอื่น ซึ่งถ้าในเกมนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมก็จะเข้าใจถูก อืม อืม มีรถ มันไม่ใช่รถเราด้วยอ่ะอืม โดดดีกว่า ปืนนี่ไปทำอะไรได้ไหมเนี่ย วิ่งเข้าแคปอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย ลองขึ้นไปด้านบนดูเลยดีกว่า ยังไม่เห็นอะไรมานะ อืม เฮ้ยมุมนี้น่าสนใจมุมนี้น่าสนใจมากเลย เดี๋ยว มีคนไหมเนี่ยคันนี้ ไม่น่ามีอะไรนะ โอเค เพราะว่าจะปีนได้ ทางสะดวก ผมเจอโจทย์แล้วล่ะ โอเค มันคือ รถอะไรวะ ไม่น่ายิงเข้านะผมจะลองยิงดูก่อน อืมไม่เข้าจริงๆด้วยไม่น่าคาดหวัง เสียงรถ ใกล้ใกล้มาก อุ้ย นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว กดกระสุนก่อน ถ้าผมออกไปเขาต้องเห็นผมแน่เลยอะ หัวโคตรแดงเลยไม่เห็นนี่โคตรแปลก โอเค ลงมา ชิด มันเห็นกู วู้ knock out player ตัดแคปดีกว่า Finally I found you baby มั่ว เขาไม่เห็นผมก็ไม่เห็นผม โคดิจิวะไอเปรต <laughs> โอเคแล้วก็ไฟไหม้ ไม่ได้จัดว่าทำได้ดีอยู่นะมาวิ่งตัดแคปเนี่ยโคตรมีประโยชน์กับทีมเลย อืม เสียงรถ รถเพื่อนปะวะ รถเพื่อนเหรอมั้งแบบเนี้ย ยังไงเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ว้าว โอ้ผมเออ อืม สวย โอเคเพื่อนโดนซุ่มโจมตีผมว่าผมก็ต้องไปช่วยเขา ไม่เห็นว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนนะ หมอบไปก่อนดีกว่าอยู่ข้างทางไอ้ที่ข้อเท้าไอ้ โคตรโคตรเด่นเลย อืม เมื่อกี้ยิงเขาไปด้วยสิผมรู้สึกผิดเลยเนี่ย ฝั่งนู้นน่าจะโยนแล้วมั้งโดนไปขนาดนี้เนี่ย วิ่งขึ้นบ้านดีกว่า ดักไปเรื่อย วันนี้เราเป็นสายดัก อืม นักดักในตำนาน ดูไม่เจอเลยนะ โอ้ my god อืมอืม เฮ้ย มีคนมา มีคนมา เดี๋ยว โว โว โบ โบ ว่าจะ ไม่มีตัวเสริม อยู่ใต้รถซะเลย เอาให้ระเบิดระเบ้อ ฮิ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 ลาก่อนนะพี่ชาย โอ้ผมเก็บคนนี้เขาไปสองรอบแล้ว <laughs> เขาน่าจะด่าผมอยู่ โว้ว ฮะ มีอีกเหรอ ไม่หรือว่าไม่พังอ่ะ ไม่พังเหรอ อ่ะจริง มันยังไม่พัง หรือเปล่าหรือว่าผมแคป ไม่ได้แคปเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกัน คอมเมนต์ให้หน่อย เอาเตอให้อัพลึกไอไกล ลืมอะไร คุณดาไทย นะ เอริคา เย่ <coughs> เฮ้ยเจอตัวเจอตัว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  ผมจะเอาเล้งคันนั้นได้ไหมถ้าเป็นรถเอ้ยใช่เป็นเป็นรถ พวกปะวะ ไม่ไม่ใช่พวก ไม่โดนเลยอะ เล่น skin เหมือนเพื่อนผมเลย วู้ฮู้แตกหนึ่ง โคตรโหดเลยให้ตายสิ กดแบบ มีเสียงเท้านะ เฮ้ย อีกคัน โหรถถังอ่ะ ทีสามสี่อ่ะทำไม่ได้ เราสู้ไม่ได้ ไม่มี อาร์ พี จี มันจะเป่าก็ไม่มี เอาอะไรไปงัด เอาอะไรไปวัด อืม จะโดนไหมระยะนี้ จะโดนคนขับนะ โอ้โห โคตรเก่งอะระยะนี้ รีโหลดไว้ก่อน ยังไงเราก็ไปเติมตรงนู้นได้ ไม่มีปัญหา โอเค อันนี้เขาเผลอ อันนี้เขาเผลอ มันเผลอ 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 Yes ผมไปเข้าแคปด้วย สวยสิพี่ชาย สวยเลยแบบนี้ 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 เฮ้ย ด้านหน้าคนนึง เจอคน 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 นี่ไง <laughs> เสร็จ เอ้ยโย่ what's up ไม่เห็นซะด้วย เสร็จ เสร็จโจร อ่ะอ่ะล่วง ล่วงก็แรก วู้ฮู้ โอเค เราน่าจะได้ปืนใหม่กันแล้ว โอเค อันนี้เรา อาร์ พี จี ได้ไหม ได้ เฮ้ย แล้ว แล้วถ้าแบบเป็นไอเนี้ย มันน่าจะ yes ผมได้ ผมมี อุปกรณ์ต่อต้านรถถังเกรด S ที่ชื่อว่า Panzer Schreck โย่ Panzer Schreck เท่านี้ผมก็จะสามารถลอยหลังรถถังรัวๆได้แล้ว ผมเข้าหลังพังทุกแนวผมบอกเลยใครมาก็ไม่รอด ไม่มีใครหยุดผมได้ดังนั้นถ้าผมอยู่ในแนวหลังศัตรูได้มีตึกทั้งสองตึกผมก็รอดแล้ว ถ้ามันเป็นระเบิดตึกทิ้งหัวยังสบายดี แม่งเอ้ยใครวะเล่นเกมแม่งโคตรเก่งเลยผมเนี่ยสิผมเนี่ยสิอ้อโคตรฟิน โอ้มีพระด้วย มันย้ายทีมอ่ะตัวไปกี่ป่าวะ โอ้มันตายแล้วอะ เยี่ยบุย บุย เยี่ยดูเบคอนดิสิ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นผมนะ เข้าเมืองได้เสียวแน่นอน เสียวแน่ อู้อู้อู้เดบันกัตยูชาอู้อู้อู้ออนนี้เพื่อนเรา เอ้ย เพื่อนนายสู้กับตัวอะไรอยู่อะฮะ โอ้ยทำไมยิงไม่เข้าเป็นไปไม่ได้ เฮลเนาะ ผมรู้คุณยังไม่พัง ผมรู้คุณยังไม่พังพังไปซะ โอเค วู้ สูด เออกัจจูชาอยู่ไหน โอ้พี่ชาย เอ้ยมันโคตรดีเลยนี่หว่าแพนเซอร์เชเลก ผมจะเล่นมุกให้ฟังนะรู้ไหมแพนเซอร์อะไรรักฟิโอน่า แพนเซอร์เชเลกไง <laughs> มีคนกำลังมา เขาเสร็จผมแน่ไอเวนนั่นผมจะระเบิดหลังเขาเอาให้แหก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาได้เอาได้ผมเล่นเขาได้ผมเล่นเขาได้ เสร็จแน่เสร็จแน่เสร็จกูแน่ พี่ชาย โอ้นี่จัง อ่าไม่โดนหรอ โอ้เป็นไปไม่ได้ That's not possible baby เฮ้ยมึงใครวะ เฉากล้วยเหรอเฉากล้วยเล่นผมแล้วเหรอแล้วเขาวิ่งมายิงหน้าผมเนี่ยนะไอ้คุณเฉากล้วย ว่า พี่เล่นแบบนี้ทำไมพี่ยิงผมด้านหลังผมก็ตายแล้ว ไม่เป็นไรเขาอาจจะอยากให้ผมเห็น หน้าตาของเขา จริงๆผมว่ามันน่าจะมี บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ให้เล่นนะน่าจะขับได้คล่องกว่านี้แล้วก็มีความสุขกว่านี้ คันนี้แม่งขับยากเหลือเกินก็ถ้าผู้พัฒนาเกมฟังภาษาไทยออกก็ช่วยเอาเข้ามาด้วยนะผมอยากได้ คันนี้มันบลงบลงกง <coughs> อุ้ย เนี่ยมันขับยากอ่ะดูดิ มันเป็นแบบมันคือมันคือรถถังผสมกับล้อยางเว้ยแล้วแบบพอเราขับใช่ไหมต้องแบบ ต้องเลี้ยวด้านหน้าแทนที่จะเป็นด้านข้างอ่ะ ถ้าแบบล้อยางอ่ะคือมันคุมซ้ายขวาได้เลยเว้ยแต่แบบพอมันมันคุมด้วยล้ออ่ะมันคุมยาก เออ แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะคันนี้มันดีมากเลย แต่ชีวิตจริงอ่ะ ใครอ่ะ เพื่อน อันนั้นไม่ใช่เพื่อน สวัสดีผู้ไม่ใช่เพื่อนเรา เฮ้ย น่ารักดีนี่หว่า นายดีไปไหนไม่ได้แล้วนะ นายเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น <laughs> แต่ กูไม่ ไอ้ดีมึงด้วย กูวางระเบิด เอาไปเลยไอ้เศษ เบลอ อย่าออกมานะ อย่าออกมานะ Oh baby triple oh yeah อะ ขับไปได้ ฮ่าช่างสงบสุข รู้ไหมเวลาเล่นเกมนี้แล้วแบบพอมันยิงได้เนี่ยมันโคตรจะสะใจเลย มันเป็นความรู้สึกที่แบบโคตรฟินอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว จะยิงโดนไหมระยะนี้ ประมาณนี้ เอ้ย เกือบโดน โหลด reload เร็ว หนึ่งวิสุดท้าย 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 วิสุดท้าย วิสุดท้าย เอ่อ บุ้ม ไม่โดนเลย ก็ได้ <laughs> โอเค ก็คลิปในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะทุกคน เอ่อ ขอบคุณที่มาดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนล่ะ ไว้เจอกัน brother